การปฏิบัติพระนิพพานเอาแบบง่ายที่สุด ให้ใช้อารมณ์เบาๆอย่าใช้หนัก การเจริญสมาธิมักจะสอนว่าทำให้หนักให้เครียดอันนี้มันไม่ถูก จะว่าไม่ถูกเลยจะไม่ได้ถูกแน่แต่มันไม่ไปไหน คำว่าสมาธิได้แปลว่าการตั้งใจมั่น นี่การเจริญสมาธิเอาแค่ใจมั่นไม่ใช่การเครียดทางกายอันนี้ก็คือจิตทรงตัว เวลานี้ตั้งใจว่าจะภาวนาว่าพุทโธให้มันอยู่แค่พุทโธ จะพิจารณาว่านามวทะก็อยู่แค่นามวทะจะสัมมาอรหังก็อยู่แค่สัมมาอรหัง จะตั้งใจคิดว่าเราจะรู้เฉพาะลมหายใจเขาออกไม่เกี่ยวข้องกับภาวนาแค่รู้เฉพาะ การจะทำได้อย่างนี้ไม่ใช่อารมณ์เครียดต้องอารมณ์เบา การจะทำได้อย่างนี้ไม่ใช่อารมณ์เครียดต้องอารมณ์เบา คือจิตทรงตัวตามอารมณ์นั้นและจิตมีการระวังด้วย ใช้สติสัมปชัญญะคุมอยู่ด้วยนี่ ต้องจิตทรงตัวว่าเราจะภาวนาว่าอย่างนี้ หรือว่าอย่าคิดไอ้คำว่าพิจารณาก็คือคิดเราคิดว่าเราจะใช้อารมณ์แบบไหนคิดทีแรกหนึ่งเราต้องการนิพพาน จะไปนิพพานไปยังไงก็ต้องเข้าจับสังโยชน์สกายทิฏฐิตัวแรกเอาอ่อนๆก่อนอย่าไปแรงนัก สกายหนึ่งสกายทิฏฐิมีความรู้สึกตามความเป็นจริงว่าชีวิตนี้ต้องตายมีความเบื่อหน่ายรังเกียจร่างกาย ถ้าอารมณ์พระอรหันต์ก็มีความรู้สึกว่าร่างกายนี้ไม่ใช่เราไม่ใช่ของเราเราไม่มีในร่างกายร่างกายไม่มีในเรา อันดับแรกนะไม่ใช่อารมณ์เบาๆจะใช่อารมณ์อรหันต์นั้นมันก็เรียกว่าอนาคามีมันจะเลยจะเกินไป ไม่ต้องการลงนรกก็ยกจิตขึ้นมายอมรับนับถือพระพุทธเจ้าพระธรรมพระอริยสงฆ์คือตัดวิจิกิจฉา ไม่สงสัยในความดีของพระเจ้าพระธรรมและพระอริยสงฆ์ไม่ใช่อารมณ์คิดธรรมดา แล้วก็ต่อไปก็คิดต่อไปว่าศีลของเรามีกี่ข้อที่เรารักษา วันธรรมดาเรารักษาศีลห้าเราต้องทรงศีลห้าบริสุทธิ์ ก็จิตเข้าไปคุมคิดว่าจงอย่าปรามาสพระไตรสรณคมคือพระพุทธเจ้าพระธรรมและพระอริยสงฆ์อริยสงฆ์เราได้ข้อที่สองสังโยชน์ใช่ไหม มาข้อที่สามก็ระมัดระวังศีล เรารักษาศีลอยู่ทั้งไม่ต้องระวัง จะเป็นอัตโนมัติเองคือการทำลายศีลไม่มีในเราตัดถือว่าตัดศีลปตปรามาสได้ ทั้งหมดนี้ใช้ก็ลงแค่อนุสติคือนึกเท่านั้นเอง นึกแล้วก็ทำด้วยนะ ไม่ต้องใช้เครียดใช้แค่อารมณ์สบาย ที่พระเจ้าทรงตรัสว่ามัชฌิมาปฏิป